คุณเศรษฐานายกที่เป็นก่อนคุณแพทองธารเนี่ยนะครับ
อืม
ก็โอนหุ้นแสนสิริให้ลูกสาวนะครับ หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหุ้นครับ โดยเป็นการโอนโดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทนครับ และได้เสียภาษีการรับให้อย่างครบถ้วนนะครับ เป็นเงิน สามสิบสองจุดศูนย์ห้า ล้านบาทอันนี้คือคุณเศรษฐาทวีสิน
อื้อฮือ
อืม
นายกก่อนคุณแพทองธารนะครับผม
โอ้โฮ
โดยลูกสาวของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ในฐานะผู้รับให้เนี่ยได้ไปยื่นแบบเสียภาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอา
เนี่ยคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
ตอนที่เขาโอนหุ้นน่ะเขาทำแบบเนี้ย
ไม่แล้วก็คืออันนี้คือก่อนเข้ารับตำแหน่งด้วยนะ
ก่อนเข้าแน่นอนฮะ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ก็ประเด็นคืออะไรจอห์นปาล์มก็คือเขาทำถูกแล้วทำสวยแล้วทีนี้ก็ยังมี พี อาร์ ลงหนังสือด้วยเลยไงว่าฉันทำแบบนี
อะ อะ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 ก็เออเออ
้ เห็นป่ะเนี่ยนี่คือไม่ใช่เขียนข่าวนี่คือลงหนังสือพิมพ์เลยลงหนังสือ
เออ ก็เป็นการประกาศเปล่าให้
ใช่
เออ
ทราบทั่วกัน
ว่าเราทำเรียบร้อย
เออ
ว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนนะไม่มี
แล้วนะในจุดนี้ ลูกสาว
ใช่
ไม่มีหมกเม็ดอะไร
เสียแล้วนะ ถูก
เออ
เออเออ
ต้อง ถ้าการออก PN แบบไม่มีดอกเบี้ยไม่มีกำหนดชำระแบบที่นายกทำเนี่ยมันปกติมากเหลือเกินอย่างที่ว่าเนี่ย ทำไมพอถามว่าคนอื่นเนี่ยมีใครเขาทำบ้างไม่มีตัวอย่างล่ะ แต่พอมีคนจ่ายถูกเขาทำถูกเขารีบ
<laughs>
พี อาร์ เลยนะ
เออคือผมมีความรู้สึกว่าไอ้ไอ้วาระของนายกในฐานะผู้นำประเทศอ่ะมันไม่ใช่วาระที่จะพูดที่เราพูดคำเคยชินแบบว่าอืมนายกก็คน
อืม
มันไม่ใช่อันนั้นน่ะใช่ป่ะเพราะว่าอย่างนี้คุณผู้ชมรัฐบาลเวลามาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยมักจะมีนโยบายเรื่องเรื่องเพราะประเทศเราอ่ะมันมีปัญหาเรื่องการเก็บภาษีเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ตามอ่ะเวลามาเนี่ยมันก็จะมีคำพูดลักษณะว่าเราจะต้องการเก็บภาษีให้มันเข้าเป้า
อือหือ
อืม
ภาษีทั้งหมดก็จะนำมาใช้ในการบริหารประเทศที่ผ่านมาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันประเทศเรามันไม่สามารถเก็บภาษีให้เข้าเป้าได้
ใช่
ทีเนี้ย เวลาที่คุณเป็นผู้นำประเทศอ่ะแล้วคุณจะมาบอกว่าคนรวยๆที่ไหนก็ทำในตอนที่คุณเป็นผู้นำประเทศแล้วมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องภาษีออกมา
อืมอืม
อืม
มันฟังลำบากนะเว้ย
อืม